มาจ้า มาเก็บเห็ดบัดนี้ ออกไปแล้วชุดหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ฝนดี ข้อยเก็บมาแล้วป่าหนึ่งได้แกงแล้วล่ะ มันบาดหมดแล้ว ออกไปแล้วชุดหนึ่ง ขาแล้วยาว โอ้ย ดึงก็บ่ได้เนาะ ขายาว ป่าข้างหลังเนาะจ้ะเก็บมาแล้ว เห็ดมันปู เห็ดเผิ้ง อันนี้เห็ดเฟียงป่าเนาะจ้ะ ปิดขามันไว้ก่อนเนาะ ดึงขามันก็บ่ออกตัวนี้ โอ้ยแน่นคักอีหลี ฝนตกเร่งๆก็อัน มันเน่าเนาะจ้ะ เน่า โอ้ย มื้อนี้อั่น ดีแน่มันลมเนาะ ออกมันเฒ่าไปแล้ว แต่ว่าเราพอได้แกงแล้วล่ะ เฒ่าไปแล้ว เราก็สิวนกลับบ้าน สมมุติว่ามันออกจุ่มๆมื้อนี้เนาะ เราไปเห็นมื้ออื่นก็บานแล้ว เอาไว้เป็นเชื้อปีหน้า คันเพิ่นบ่ตัดป่าก่อนหวา <laughs> ได้แกงแล้วพอละ มาตัดขา ดึงออกมามีแต่ขายาวยาว ไปบัดนี้อวยกลับบ้าน เบิ่งเนาะจ้ะ ย่างฟ้าวๆจะกลับออกป่าไปแรงแล้ว ตุมุจิมิ สวย มื้ออื่นก็บานแล้วเนาะจ้ะนี่ อันบ่เห็น ขาใหญ่ อืม ยุงก็หลายหลาย บ่แม่นดอกเนาะนี่ <laughs> ตะเอาะแตะแอะ แต่ว่าเราก็พอแล้วเนาะ เมื่อกี้เราปาด ขา เรียบร้อย